นั่นแหละครับตัวผึ้งหลวงเลยครับ ตัวนี้เกสรใกล้เต็มแล้วครับตัวนี้
มองไว้มองไว้
จุดหนึ่ง
อือหือ บินเลี่ย
แล้วก็ไปตรงพุ่มไม้ตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง
บินโด่ง
เดินมาหาผึ้งครับจะเจอ ครับเห็ดดอกหนึ่งครับนี่ ครับ ครับพันผลบอกว่าเจอแล้วครับผม เดี๋ยว ตามไปดูกันเลยครับว่ารังใหญ่หรือรังไม่ใหญ่ครับ ตัดสินใจแล้วว่าจะจัดครับผม ลองดูสักตั้งครับ ไปดูว่าเจอหมูหรือจ่าวันนี้ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับในการตีผึ้งหลวงครับผม ไปลุยกันเลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซียนกบ ในช่องกบพาลุยครับวันนี้มีนัดกับพานผลครับผม
สวัสดีครับ
ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม มีนัดกันว่าจะมาหาตามตัวผึ้งเนาะ
คุณหลวงครับ
ผึ้งหลวงครับผม แต่ว่าผมมาที่หลังครับ โมได้ไปนาบเขาอยู่ ที่แรกรถว่าจะมาเกี่ยวให้วันนี้ แต่ว่ารถเสีย เดือนมันเป็นพรุ่งนี้แก เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ดูไปเกี่ยว ว่ามีปลาคอนอยู่
อืม
อาจจะได้ไปจับปลาก็ไอ้ ร้อยรถเกี่ยวเนาะเสียงมันตีปูป้าปูป้าอยู่ในบิ่งหน้าครับผม
เดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพันผลจะไปได้เดี๋ยวจะพาไปจับปลาขอนเนาะ
มีหนูไหม
หนูผมหนูก็มีอยู่ผม ว่าจะไปใส่อยู่ครับนี่ผมเกี่ยมบ่วงไว้25 คัน
อ๋อ
แต่ผม เห็นรูไว้อยู่3 รูเห็น เนาะ เห็นมีธงมีทางอยู่ก็ว่าจะไปใส่คำนี่แหละ
อยากไปตีหนูตามรถเกี่ยวนะ
อ๋อ <laughs> ไม่รู้มันจะออกไหมมันเป็นหน้ามันอยู่ตะพกคนาเนาะ
<laughs> โอเคครับอ่ะวันนี้หาผึ้งก่อน
โอเค วันนี้หาผึ่งก่อนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยหาผึ่งกันก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึง จุดหมายแรกครับผม เป้าหมายแรกของเราครับเป็นป่ายูคาครับมาดู ผึ่งกินดอกยูคาครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมผ่านผลนำไปแล้วครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับผมเห็นตัวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ โอเคครับผมไปหาตัวผึ่งกันเลยครับ ครับเดินตามพานผลมาครับพานผลว่า โดน เต็มๆครับ เต็มหัวนมเลยว่ะ แตนครับแตน <laughs> น้ำหนามาโอ้ เอาเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วครับ
เจ็บกับผึ้งอีก
เจ็บก็พึ่งอีก <laughs>
โอ้
ดีนะผมมาทีหลัง ล่องก่อนนะอ้วอ้วก่อนผมเลยชะงักนะไม่งั้นผมก็จะโดนคือกันนะครับ
โอ้ยน่าจะลอยโดนด้วยกันเนาะ
<laughs> ไปหาพึ่งต่อครับ ครับเดินมาก็มาเจอนี่ครับ หน่วยมะเขือครับผม เรียกว่าหน่วยมะเขือครับ นี่ หน่วยมะเขือนี่ สรรพคุณคือ คนเฒ่าว่าเอาไปถ่ายพยาธิครับถ่ายพยาธิได้ครับผม นี่คนเฒ่าเขาเก็บไป ทำยังไงดูผมก็ไม่รู้คือกันแต่รู้ว่า คนเฒ่าเอาไปถ่ายพยาธิ โอเคครับผม ครับก็ มาเจอแล้วครับ ตัว เกณฑ์ต้น ดอกยูคาครับตักจะ ในตาเห็นอยู่ครับแต่ในกล่องคงจะไม่เห็นนะครับเพราะว่า อาจจะสวนก็แดดอาจจะหย่อนแสงนิดนึงครับผม เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับผม แต่เสียงพานผลว่า มีรอยพานผึ่งเข้ามา ดูแล้ว อาจจะเป็นรังที่เรากำลังนั่งดูก็ได้ครับผม ดูสักครู่ครับถ้ามันไม่คือก็ย้ายที่ครับผม
มองเลยครับมองง่ายด้วยมันจะบินแบบเห็นทิศทางง่ายด้วย มองท้องฟ้าระดับนี้เลยครับผมไม่ต้องจ้องตัวครับ
ครับผมก็มาเจอ อยู่ในป่ามันครับผม นี่มีตัวผึ้งโพงดา มีตัวผึ้งโพง ครับ ตัวผึ้ง หลวงครับ
จะบินกลับหรือบินย่องแย่ง
นี่ครับ
มองยาก
เห็นตัวผึ้งหลวงไหม นั่นนะบินอยู่นั่นนะครับผมนั่นแหละครับตัวผึ้งหลวงเลยครับตัวนี้เกสรใกล้เต็มแล้วครับตัวนี้
มองไว้มองไว้
นี่ครับ บินวนแล้วบินวนแล้วโอ้โห ออกไปหาเจ้าเด้
เนี่ย จากมันวนแบบวน
มันวนยังไง ครับทุกคนนี่ ก็ดูนานพอสมควรครับ มีบินไป นี่ภูมิไม้นี่ จุดหนึ่ง
บินเรียบ
แล้วก็ไปตรงภูมิไม้ตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง
บินโด่ง
ตอนนี้ผมเห็นบินเลียดครับตรงนี้
เอานี่
ก็ตรงนี้ แต่ว่าอีก รังนึงนะบินขึ้นฟ้าไปนู่นเลยครับไปหาก้อนเมฆ
<laughs> ขับไปอยู่ก็
<laughs> คำยูคาไป พึ่งน่าจะเป็น3รังครับผม
ว้าวว้าวไปตามนั่งอยู่ก่อน
ไป ตามเดี๋ยวไปตามรังตำรวจก่อนครับผม
เอามอเตอร์ไซค์ไปครับ
เอามอไซค์ไปโอเคครับไป
โอ้ยแต่รอยเข้ามาดู
<coughs> เขามาก็เดินมาหาพึ่งครับจะเจอ ครับเห็ดดอกหนึ่งครับนี่ เห็ดดู เห็ดโคนครับผม เจอดอกหนึ่ง แต่ว่ารอยเขาฉีดยาครับผมฉีดยาใหม่ๆ ไม่กล้าเก็บดอก <laughs> ให้ดูเฉยๆว่ามาเจอเห็ดโคนครับผมมาหาผึ่งเจอเห็ดโคนดอก แต่ทั้งหมดรอยเขาแขะเต็มเลยครับผม โอเคครับตามผึ่งต่อครับผม ครับ ครับพันผลบอกว่าเจอแล้วครับผม เดี๋ยว ตามไปดูกันเลยครับว่ารังใหญ่หรือรังไม่ใหญ่ครับ โอ้บุกมัน เหนื่อยได้เลยนี่ โอเคครับผม ไปดู กันเลยครับ ครับก็ มาเห็นแล้วครับผม รังไม่ค่อยใหญ่เท่าไรดอก กำลังนั่งปรึกษากันว่า จะยังไง
ชุดก็ไม่ได้เอามา
ชุดก็ไปแล้วมา ถามว่ากล้าไหมกล้าไหม <laughs> แล้วนั่งไม่แน่ครับนั่งทำใจสักครู่ก่อนหายเหนื่อยก่อนครับมุดป่ามาเหนื่อยมากเลยครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันครับ นี่ครับรังผึ้ง หัวหน้ามูโป้ดีอยู่ครับผม ตัดสินใจแล้วว่าจะจัดครับผม ลองดูสักตั้งครับ ไปดูว่าจะหมูหรือจ่าวันนี้ พันผลบอกเอาเป็นรังแรกเลยว่ะว่าเดิมรังแรกเลยว่ะมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวทำครบแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวไปลุยกันครับ ครับดูรังผึ้งใกล้ๆครับใครดู ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับในการตีผึ้งหลวงครับผม ไปลุยกันเลยครับ
ตั้งให้เห็น ผึ้งหรือว่าเห็นตารางหรือว่าเห็นทั้งคนเลยเสีย ผมคามหลัง เบาเบาเบาไอ้สะเทือนถึงนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียนอย่าหัดทำแบบนั้น อันตรายเจ้าไปสะเทือนถึงไอ้นั่น อันตรายอันตราย เฮ้ยฝน ไหมเนี่ย จะไปทำให้ต้นมันสะเทือนเลยเด็ดขาด ติดยัง อย่าให้ครบติดดีๆก่อน จะไปไว้ใจครบบางทีมันติดไปแป๊บเดียวก็ดับ ไปเดี๋ยวควันไปหา ไปเช็คให้อยู่ในจุดที่เอาได้ง่ายๆเด้อ ให้ถึงให้ควักออกมาได้ง่ายๆ ตรงที่ครบเองดับกลางทางที่ได้ติด ได้ถนัดทนี เอาเด้อควันไปหาเลยเด้อ ให้ควันดัดมาจังหน่อยดีแล้ว นะครับเตรียมครบจุดเลยใช่ไหม ยังไม่ติดดีเลยจุดต่ำ ตื่นเต้นดีครับผม นาสดเนี่ยตีพึ่งนาสดนี่นะ ผมจะเสียวเหลือเกินนี่เฮ้ยควันไปถึงแล้วเด้อเซียน เดี๋ยวเมียแตกแล้วนะ พร้อมยัง
เอาผมปิดเลย
มันดีครับ เอาละสามนั่นก็โอเค สู้ๆ ผมจะเป็นผู้ช่วย ไปเลยครับเขาเอาควันนำหน้านะ อย่าทำให้กิ่งมันนั่นเอาควันไปก่อนเซียนเป่าไซเป่าไซ โอเค เอาละเอาละโอเค อย่าทำให้ต้นมันกระเทือน มันอันตรายฉันเพราะว่าถ้ามันแตกออกมันจะแตก เอาละอุ้ยรังสวย เอาครับตีพึ่งนาสด <laughs> อุ้ยรังสวยเตียนหลิงได้อย่างอยู่ เอาเลยเดี๋ยวปาดเลยเดี๋ยวมาตรงข้านี่มานี่ พอละพอละมานี่ ครับ อุ้ยน้ำดีด้วยเตียนเตียนใจเย็นเดี๋ยวน้ำที่แตก เอาละทีนี้เอาควันไว้กับตัวเอง อย่าเอาควันใส่รังผึ้งเอาควันไว้กับตัวโอเคนั่นแหละแบบนั้นละ เอาควันไว้กับตัวเรา เพราะว่าผึ้งมันออกไปจากรังหมดแล้ว
ปาดยังไง
ครับทุกคน เดี๋ยว
ฟันออกไปปาดข้างนอกไหม
ไม่ต้องก็ได้เนี่ยมันจะมีเอ้ยมันไม่มีเกสรเลยมีนิดเดียวเองนี่เห็นไหมนี่เห็นแถบเกสรไหม เองก็ตัดเกสรก่อนนั่นแหละนิดนึง โอเคอย่าให้ถึงน้ำเด้อ ตัดเฉียงลงอย่างเงี้ย นั่นแหละ เรียบร้อยพอละเกสรเราเอาออกครับเอาทิ้งเลยก็ได้ เอาวางไว้ก่อน ใส่ย่ามไปเลย
อ้าว
ที่นี่เดี๋ยวปาด น้ำใส่ก็ได้ ปัดล้างก่อนก็ได้เซียนเพราะว่าล้างมันจะเก๊กกะ ปึ๊บเรียบร้อย บีเลยแหละบีเลยบีเลย รังกำลังโอเคอยู่ เอาเลยเลย ใส่ไปครับ ทีนี้ก็ เอาน้ำ ซ่อนถุงแล้วเด้อแต่ปาดเสร็จก่อนค่อยซ่อนโอเค เอาสุดนู่นเลยทางด้านนี้เตี้ยนเนี่ยด้านนี้เลือดไหลเลย ปาดอยากของมันติดต่อมัน เอาละครับทีเดียวกับบิ๊กๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาเลย เรียบร้อยครับผม รายการเอาครบ
เราไปซ่อนข้างนอกเนาะ
โอเคเดี๋ยวผมถือถุงนี้ระวังไม้ถุงน้ำหวานเด้อ ไปเลยครับ
ออกมาแล้วครับผมโอ้ยทุลักทุเลครับ
ได้การอยู่ได้การอยู่
<laughs>
ระยะปลอดภัยแล้วล่ะครับ ทิ้งได้เลยทิ้งครบได้เลยครับ
โอ้ เดี๋ยวก็ถุงขาดซะเด้อ
ผมดู มาซ่อนถุงกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรารีบซ่อนถุงแล้วก็รีบหนีไปอีกจุดนึงครับเพราะว่าระยะนี้ก็ยังมีกลิ่นน้ำหวานเดี๋ยวพึ่งมันตามมา
โอ้
โอ้เดินน้ำหวานเป็นขวดหน่อย
เดือนน้ำหวาน
ขวดเบียนอยู่นั่นน่ะ
โคตรแบนเลยครับผม
น้ำดีครับน้ำดี
รังก็สวยครับนี่
นั่งกับพ่อได้ย่างครับ
ครั้งแรกครับ
ประสบความสำเร็จครับเซียน
ครับผม รู้สึกว่าจะ เหมือนจะหนึ่งตรงนี้นะ
เอาเลยเน็ตเหรอจริงด้วยอุ้ยผมเห็นไล่แล้วเอาโดนแล้วนี่ เซียนกบโดนครับผม ไล่นี่ไล่ทะลุถึงเนื้อไหม
ถึงครับผม
โอ้เอา
แต่ไม่เป็นไรครับ
มันยังมีแม่อยู่ไปเดี๋ยวซ่อนถุงแล้วก็ออกกัน
เน็ต โอเคครับผม กลับมาถึงรถแล้วครับนี่ครับผลงานรังแรกครับผม โอ้
เหมือนจะมีเพียง3ลังเดี๋ยวลองไปตามดูเพิ่ม
น่าจะมีผึ่ง3รังครับผม น้ำก็ได้อยู่ครับจัก แบนหนึ่งครับผม เต็มดีอยู่ครับ รังก็
ได้ยางอยู่
เดี๋ยวพอได้ย่างครับฝ่ามือแบะๆเลยครับผม สวยครับอย่าไปถอดเลยครับผม โอเคครับ ครับผมวันนี้ก็ได้มาแล้วครับหนึ่งรังครับผม ฝีมือครับผม ครั้งแรกในชีวิตครับที่ไปตีผึ่งหลวงครับผม
ได้การได้การ
ได้ โดนมา หนึ่งครับผมแต่ว่า หายแล้วครับไม่เจ็บแล้วครับ วันนี้ได้คนละแม่ครับก็ผ่านผลครับ
ผมเจอแตน
เจอนี่เจอแตนนี่เจอผึ่งหลวงครับผม นี่พอได้อยู่ครับนี่น้ำหวานอยู่ประมาณแบนหนึ่ง แม่นั่นก็เลือดน้อยเลยครับรังก็ถาดหนึ่งครับหมูปิดตาสวยเองสวยครับ
เดี๋ยวแบ่งกันไปย่างเดี๋ยวผมก็
ได้แบ่งกันไปย่างเนาะ โอเค
เอาน้ำหวานล่ะ จะเอาไปเลยก็ได้ เอาไปเลย
แล้วไม่แบ่งนะ
มาแล้วมาของเซียนกบกับอันนี้
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมเซียนกบกับพานผลในช่อง
ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ
ชีวิต ครับผมกับ กบพาลุยครับผม
ครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ